สิบ เคล็ดลับพลิกชีวิตที่คุณเรียนรู้ได้จาก The Matrix คุณยังจำภาพยนตร์ The Matrix ได้ไหมครับ ซึ่งนำแสดงโดยพระเอกใจดีแห่งฮอลลีวูดก็คือคีนูรีฟ The Matrix เนี่ยเป็นหนังแอคชั่นไซไฟนะฮะที่ไม่ได้มีแค่ฉากต่อสู้สุดมันนะครับ แต่ยังเต็มไปด้วยปรัชญาชีวิตที่ลึกซึ้ง ตั้งแต่การเลือกยาเม็ดสีแดง ไปจนถึงการปลดล็อกศักยภาพในตัวคุณ แล้วถ้าผมบอกว่าคุณเองก็สามารถนำบทเรียนเหล่านี้มาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ล่ะ ถ้าชีวิตที่คุณกำลังใช้ไม่ใช่ของจริงล่ะ ถ้าโลกที่คุณมองเห็นเป็นเพียงภาพลวงตา คุณพร้อมจะตื่นขึ้นมาเจอความจริง และเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไหม นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง ลองจินตนาการดูว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมา คุณอาจกำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่ถูกโปรแกรมขึ้นมา โดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณตื่นนอนทำงานกินข้าว แล้วก็นอนหลับ วนลูปซ้ำไปซ้ำมา โดยไม่เคยตั้งคำถามว่ามันคือชีวิตที่แท้จริงของคุณหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ภาพยนตร์เรื่อง The Matrix พยายามจะให้คุณเนี่ยต้องย้อนถามตัวเองว่า คุณกำลังใช้ชีวิตอย่างที่คุณเลือก หรือเพียงแค่เดินตามโปรแกรมที่มีคนสร้างไว้ให้คุณ วันนี้เราจะมาปลดล็อก สิบ บทเรียนจาก The Matrix ที่สามารถพลิกชีวิตคุณได้จริงๆ เพราะในที่สุดคุณคือคนที่ต้องเลือกเอง ว่าจะตื่นขึ้นมาควบคุมชีวิตของตัวเอง หรือจะหลับไหลอยู่ในภาพลวงตาต่อไป เคล็ดลับที่หนึ่ง จงเลือกยาเม็ดสีแดงในชีวิตของคุณ การตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิต คือการเลือกเผชิญหน้ากับความจริง หรือจะอยู่ในความสบายแบบจอมปลอม เหมือนที่ Neo เลือกยาเม็ดสีแดง การเผชิญกับความจริง อาจทำให้คุณเจ็บปวดในตอนแรก แต่ความเจ็บปวดนั้นจะพาคุณไปสู่การเติบโต และเสรีภาพทางจิตใจ ทุกครั้งที่คุณเจอทางเลือกใหม่ในชีวิต จงถามตัวเองว่าคุณกำลังเลือกเพราะมันง่าย หรือเพราะมันถูกต้อง ยาเม็ดสีแดงคือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่คุ้นเคยและการพัฒนาตัวเอง มาเล่นเกมกันครับ ลองนึกถึงช่วงหนึ่งในชีวิตที่คุณต้องเลือกระหว่างสิ่งที่ง่ายกับสิ่งที่ถูกต้อง คุณเลือกอะไร ถ้าคุณย้อนเวลากลับไปได้ คุณจะเลือกแบบเดิมหรือไม่ เริ่มครับ เคล็ดลับที่สองนะฮะคุณสามารถปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ได้ Neo นะครับไม่ได้เริ่มต้นจากการเชื่อว่าตัวเองคือ The One เขาต้องผ่านกระบวนการเรียนรู้และเอาชนะความสงสัยในตัวเอง ชีวิตของคุณก็เหมือนกันนะฮะความสำเร็จมักเริ่มต้น จากการเลิกตั้งข้อจำกัดให้ตัวเอง เริ่มต้นโดยการตั้งคำถามว่า ฉันมีศักยภาพอะไรที่ยังไม่ได้ใช้ บางครั้งสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นขีดจำกัด อาจเป็นเพียงความเชื่อที่คุณสร้างขึ้นเอง และเมื่อคุณทลายมัน คุณจะพบว่าคุณทำได้มากกว่าที่เคยเชื่อ เรามาเล่นเกมกันครับ ให้คุณจดสามสิ่งที่คุณเคยคิดว่าทำไม่ได้นะฮะ ภายในเวลา ห้า วินาที แต่สุดท้ายคุณก็ทำได้สำเร็จ เริ่มครับ เคล็ดลับที่สาม คำตอบอยู่ที่การลงมือทำ ไม่ใช่แค่ความคิด อย่าพยายามงอช้อน แต่จงเข้าใจว่าไม่มีช้อน คำพูดนี้นะครับ เป็นคำพูดเตือนให้เรารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดจากการมองโลกในมุมใหม่นะฮะ และการลงมือทำ ไม่ใช่แค่การคิดในหัว คุณจะไม่มีวันรู้ผลลัพธ์ ถ้าคุณไม่กล้าก้าวออกไปทำ ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตจงเริ่มจากการตั้งเป้าหมายเล็กๆแล้วลงมือทำทันที แม้การเริ่มต้นอาจดูไม่สมบูรณ์แบบ แต่การกระทำจะพาคุณไปสู่โอกาสใหม่ๆ เรามาเล่นเกมกันครับ ให้คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ แล้วพิมพ์เป้าหมายอะไรก็ได้นะที่คุณอยากเริ่มในวันนี้จำนวนหนึ่งเป้าหมายนะครับ แล้วส่งให้เพื่อนสนิทสักคนเพื่อสร้างแรงกดดันนะให้ตัวเองเริ่มทำ เริ่มครับ เคล็ดลับที่สี่นะฮะล้อมรอบตัวเองนะฮะด้วยทีมที่ใช่ Neo เนี่ยไม่สามารถชนะใน The Matrix ได้เพียงลำพังครับ เขามีมอร์เฟียสนะฮะที่มองเห็นศักยภาพในตัวเขา และ Trinity ที่พร้อมอยู่เคียงข้าง นี่คือบทเรียนสำคัญว่าการมีคนที่เชื่อมั่นในตัวคุณและพร้อมสนับสนุนคือสิ่งสำคัญในการเดินทางสู่ความสำเร็จคุณลองถามตัวเองว่าคนรอบข้างคุณในตอนนี้ช่วยคุณเติบโต หรือว่าดึงคุณกลับการเลือกเพื่อนร่วมทีมที่ใช่นะฮะจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับความฝันของคุณ เอาละเรามาเล่นเกมกันครับให้เวลาห้าวินาทีนะฮะลองนึกถึงคนสามคนที่เป็นทีมของคุณในชีวิตนะฮะแล้วส่งข้อความขอบคุณพวกเขาตอนนี้เลยเริ่มครับ เคล็ดลับที่ห้านะฮะเรียนรู้ที่จะปลดปล่อยตัวเองจากกฎที่ไม่จำเป็นใน The Matrix เนี่ยนะฮะกฎบางอย่างเป็นเพียงข้อจำกัดทางจิตใจที่สร้างขึ้นมา Neo เนี่ยเขาเรียนรู้ว่าการทำลายกฎเหล่านี้นะฮะทำให้เขาเข้าถึงศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองในชีวิตจริงเนี่ยคุณก็สร้างกฎหรือว่าความเชื่อขึ้นมาในใจ เช่นฉันทำไม่ได้หรือฉันไม่ดีพอเพราะฉะนั้นนะครับจงตั้งคำถามกับกฎหรือว่าความเชื่อที่คุณยึดถือมานานว่ากฎเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงหรือคุณอาจพบว่าหลายอย่างที่คุณเชื่อว่าเป็นความจริงอาจเป็นข้ออ้างที่ขวางคุณไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า เรามาเล่นเกมกันต่อครับให้คุณลองเขียนหนึ่งกฎนะฮะหรือว่าความเชื่อที่คุณรู้สึกว่ามันบังคับคุณอยู่แล้วลองคิดดูว่าคุณจะเปลี่ยนมันได้อย่างไรเริ่มครับ เคล็ดลับข้อที่หกครับความกล้าคือสิ่งสำคัญที่สุดในช่วงวิกฤตในฉากที่ Neo กระโดดข้ามตึกเป็นการแสดงให้เห็นว่าความกล้าเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งการก้าวข้ามความกลัวในใจทำให้คุณเปิดประตูสู่โอกาสที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้ทุกครั้งที่คุณรู้สึกกลัวจงจำไว้ว่าความกลัวเป็นเพียงอารมณ์ ที่สร้างขึ้นในจิตใจลองตั้งเป้าหมายที่จะก้าวข้ามความกลัวทีละขั้นเช่นทำสิ่งที่คุณลังเลเล็กๆทุกวัน เรามาเล่นเกมกันต่อครับเกมนี้ก็คือการให้คุณคิดถึงสิ่งที่คุณกลัวที่สุดในตอนนี้แล้วตั้งเป้าหมายว่าภายในเจ็ดวันเนี่ย คุณจะทำสิ่งนั้นทำในสิ่งที่คุณกลัวไม่กล้าทำ เริ่มครับ เคล็ดลับที่เจ็ดทุกคนล้วนอยู่ในระบบแต่คุณเลือกได้ว่าคุณจะอยู่แบบไหนระบบในชีวิตคุณอาจเป็นสิ่งที่คุณมองข้ามเช่นงานประจำที่คุณไม่ชอบหรือสังคมที่บังคับให้คุณทำตามคนอื่น Neo เนี่ยเลือกที่จะเป็นคนที่ควบคุมระบบแทนที่จะถูกควบคุมลองถามตัวเองนะครับว่าคุณกำลังอยู่ในระบบที่คุณพอใจหรือไม่ถ้าคำตอบคือไม่จงเริ่มหาทางออกเช่นสร้างสิ่งใหม่ๆหรือหาความรู้เพื่อออกจากสิ่งที่คอยกดดันคุณ มาเล่นเกมกันต่อครับใช้เวลาห้าวินาทีนะฮะลองเขียนหนึ่งอย่าง ที่คุณสามารถทำได้เพื่อเพิ่มอิสรภาพในชีวิตของตัวคุณเอง เริ่มครับ เคล็ดลับที่ แปด นะฮะ การตั้งคำถาม สำคัญกว่าคำตอบ Neo เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงของเขาด้วยคำถามง่ายๆ นั่นก็คือ The Matrix คืออะไร หรือโลก หรือว่าระบบที่เขาดำรงชีวิตอยู่คืออะไร คำถามนี้พาเขาไปค้นพบความจริงที่เปลี่ยนชีวิต การตั้งคำถามที่ถูกต้องอาจพาคุณไปพบคำตอบที่เปลี่ยนชีวิต จงเรียนรู้ที่จะสงสัยในสิ่งรอบตัว และอย่ากลัวที่จะถามคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ มาเล่นเกมกันต่อครับ คุณมีเวลา ห้า วินาที จดหนึ่งคำถามที่คุณอยากหาคำตอบมากที่สุดในชีวิตตอนนี้ เริ่มครับ เคล็ดลับที่ เก้า นะฮะ คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอในโลกของ The Matrix นะฮะ ทุกครั้งที่ Neo ล้มเหลวนะฮะ เขาได้รับโอกาสที่จะลุกขึ้นมาใหม่ ทุกความผิดพลาดในชีวิต คือบทเรียนที่ผลักดันให้คุณแข็งแกร่งกว่าเดิม เมื่อคุณล้มเหลว ให้มองว่ามันเป็นโอกาสในการเรียนรู้มากกว่าการจบสิ้น จงถามตัวเองว่า ฉันจะทำอะไรได้ดีขึ้นในครั้งหน้า เอาละเรามาเล่นเกมกันต่อครับ คุณมีเวลา ห้า วินาทีนะ คิดถึงสิ่งที่คุณเคยล้มเหลว แล้วเขียนลงไปว่า ฉันจะกลับมาลองอีกครั้ง เริ่มครับ เคล็ดลับที่สิบ เชื่อในสิ่งที่คุณเป็น Neo เนี่ยเขาก้าวข้ามทุกสิ่งนะฮะ เมื่อเขาเชื่อมั่นว่าเขาคือ The One นะฮะ คุณเองก็เช่นกัน การเปลี่ยนแปลงชีวิตเริ่มต้นจากความเชื่อมั่นในตัวเอง จงพูดกับตัวเองในทุกเช้าว่า ฉันทำได้ เพราะทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากการที่คุณเลือกเชื่อว่า คุณสามารถเป็นคนที่คุณอยากเป็น มาเล่นเกมสุดท้ายกันครับ ให้คุณพูดกับตัวเองตอนนี้เลยว่า ฉันทำได้ ฉันคือ The One ของชีวิตฉันเอง เริ่มครับ ภาพยนตร์ The Matrix เนี่ยไม่ใช่แค่ภาพยนตร์นะฮะ แต่เป็นบทเรียนชีวิตที่สอนให้เราเลือกความจริงนะฮะ ปลดล็อกศักยภาพ และกล้าก้าวข้ามความกลัว เพื่อควบคุมชีวิตของเราเอง ทุกคนเนี่ยมี The One อยู่ในตัวเอง คุณพร้อมจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณหรือยัง ก่อนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของท่านนะและคนที่ท่านรักด้วยครับ นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง